เดือนก็ครบ20,000เหรอ
ค่ะ
สูงไปไหม ราคานี้สูงไหม
ก็อยู่ค่ะ
ก็สูงอยู่นะ
ค่ะ
ขายอะไรบ้าง
ขายเฉาก๊วยค่ะน้ำแข็งใสแล้วก็ลูกชุบค่ะ
แล้วได้เท่าไหร่ต่อวัน เมื่อวานได้เท่าไหร่เมื่อวาน
ได้พัน เมื่อวานได้1,600ค่ะ
ถ้าเดือนหนึ่งต้องคิดเฉพาะวันทำการใช่ไหม
ค่ะ
ลองคำนวณดูซิว่าเดือนหนึ่งจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วหักค่าเช่า5,000เราจะเหลือเท่าไหร่ ไม่อยากคิดใช่ไหม
ปีที่แล้วในจ่ายค่าเช่า
ปีที่แล้วเท่าไหร่คะ
จ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เปอร์เซ็นต์แบบ
เปอร์เซ็นต์คิดยังไงครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์คิดเป็นรายวันนี้แหละค่ะถ้าขายได้เท่าไหร่ก็ เปอร์เซ็นต์จะหัก ถ้วยละ50 ตังค์อย่างนี้ค่ะโรงเรียนจะคิด ถ้วยละ50 ตังค์
แล้ว
เขานับยังไงถ้วยเขา
เออ
ค่ะเราไปเบิกค่ะไปเบิกที่ทาง
เบิก
อ๋อ
ไปเบิกที่ทางโรงเรียน เบิกอย่างเราเบิกมา100นี้ถ้าขายได้หมดก็
หมายถึงว่าเด็กที่มาซื้อต้องเอาคูปองมาซื้อใช่ไหมครับหรือยังไงหรือเงินสด
เงินสดนี่แหละค่ะ เงินสด
แต่ละวันเราก็ไปเปิดถ้วย
ค่ะต้องไปเบิก
อ๋อสำคัญไปเบิกถ้วย
ค่ะ
ปีนี้เปลี่ยนใหม่
ค่ะ
แล้วนักเรียนมากินได้ตลอดเวลาไหม
ค่ะเพิ่งจะเปิดเทอมนี้แหละค่ะ ให้
การมากินข้าวของนักเรียนกับเทอมก่อนต่างกันไหม
ทานได้ตลอด ก็
หมายถึงว่าเวลาที่เด็กมากิน
ไม่เท่าไหร่ค่ะส่วนมากก็จะเป็นเวลาเรียนมากกว่า
อ๋อ
ลักษณะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นเหมาเลยเทอมละ
ค่ะเหมา
20,000
ค่ะสอง ทีละสี่
แล้วค่าเรียนที่แล้วถ้าคิดเป็นถ้วยตกเท่าไหร่คะต่อเดือน
เรียน
มาให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้
ค่ะ
2,000 กว่าบาท แล้วจ่ายค่าเช่าเท่าไหร่
40,000ค่ะ เทอมละ20,000
อ๋อเทอมละ20,000 เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
แล้วเราทำเองไหมคะ
ทำเองค่ะอันนี้ก็ทำ
ทำเองเหรอ
อันนี้สำเร็จค่ะ
อยู่ได้ไหม
ก็พออยู่ได้ค่ะ
พออยู่ได้เหรอ
ค่ะ
เดือดร้อนไหมนี่ เดือดร้อนไหมคะ
ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้
แต่ว่าก็ว่าได้ไม่ใช่เยอะ
หมดไหมหมดทุกวันไหม
หมดไหมคะ
เมื่อวานนี้ไม่หมดค่ะ
ถ้าไม่หมดแล้วทำไงเราก็ขาดทุนสิ
เอากลับบ้าน ก็เหลือนิดๆหน่อยๆก็เอากลับบ้าน
ขาดทุนไหมคะ
ไม่ขาดค่ะแต่ไม่ได้เยอะ
กำไรไม่เยอะ
ค่ะ
เอาทีนี้เขาคิดยังไงป้านั้นคิดเป็นถ้วยเบิกถ้วยมาจากโรงเรียนแล้วนี่คิดยังไง
ก็แต่ก่อนก็เหมือนกันเบิกถ้วยมาเวลาขายเราก็เอาถ้วยให้เขา เอาเงินให้เรา
ราคายังเดิมไหม
ยังเดิมค่ะฉันขายอย่างเดิม
ราคาไม่ได้ขึ้นราคากับเด็กนะ
ไม่ได้ขึ้นเลยค่ะข้าวเหนียวก็5 บาทก็อย่างละ5 บาทอย่างอันนี้ชิ้นละ1 บาท
อยากให้ช่วยอะไร
ก็อยากให้อาจารย์ลดค่าเช่าให้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี
อันนี้ท่านผอเขต
ค่ะ
ผอเขตพื้นที่
ค่ะ
มาเยี่ยม
ค่ะ
มีปัญหาแล้วก็เลย
ให้
ขอบคุณ
ลงมาดู
กำลังใจค่ะให้กำลัง
ค่ะ เดี๋ยวนี้เด็กมันก็เนาะมันมีโลกโซเชียลเยอะเขาก็สั่งซื้อข้างนอก
มีใช่ไหม
มีค่ะ
สั่งแก๊ปสั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้มีเขาก็สั่งได้ เราก็ห้ามเขาไม่ได้
เออ
เหมือนข้างกำแพงมีปิ้งหมูมีลูกชิ้น เขาก็ออกไปซื้อได้ข้างกำแพงเขาก็ออกซื้อได้ แต่ว่าคุณครูก็ห้ามไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ต้องของเขาไปซื้อเอง เขามีโทรศัพท์ บางทีเขาก็อยากเปลี่ยนอาหารเนาะเด็ก <laughs> แต่ก็เข้าใจค่ะ
ครับครับ
ยังไงเอ่ย ราคาเดิมไหมคะ
คือเหมา
ราคาเดิมกับปีที่แล้วไหม
นั่นแสดงว่าเดี๋ยว
เพิ่งมา
ปีนี้เพิ่งเป็นปีแรก
น้อยเราก็ขายกินไปในวันเราก็ไม่ลำบาก
ขายไม่ค่อยได้ เหลือไหมคะเหลือไหม เหลือเมื่อวานได้กำไรไหมถ้าคิดแล้ว
แต่ถ้าก่อนเนาะ
เหลือ
กับค่าเรียนที่พักเป็นยังไง วันต่อวัน
วันต่อวันค่ะซื้อใหม่
ใหม่ทุกวันนะเด็กไม่ท้องเสียนะทานแล้วเด็กไม่ท้องเสียนะ
จานเท่าไหร่เนี่ยส้มตำอ่ะ25 บาททุกเมนู
ค่ะทุกเมนูเลยค่ะ
มาขายนานหรือยังครับ เริ่มขาย ปีที่แล้วเท่าไหร่ เทอมละหรือเทอมเท่าไหร่ เปรียบเทียบแล้วระหว่าง ด้วย ได้
ตั้งหน่อย
พักสอบช่วง
ก็หลังจากที่ได้ทราบข่าวนะคะก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็หนึ่งละได้ให้ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็วันนี้ก็ลงพื้นที่เพื่อที่จะทราบข้อเท็จจริงว่าที่ประเด็นที่เป็นดราม่ากับข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเพื่อที่จะให้ได้ข้อเท็จจริงได้อย่างรวดเร็วและก็ผลกระทบหนึ่งละถ้าหากเป็นจริงตามที่ข่าวนำเสนอ ก็จะได้แก้ปัญหาในโอกาสต่อไปแล้วก็ หนึ่งถ้าเป็นอย่างที่ประเด็นดราม่าว่าก็จะทำให้มีผลกระทบต่อนักเรียนก็คือหนึ่งละค่าอาหารต่อจานก็จะสูงขึ้นแล้วก็ปริมาณอาหารที่จะส่งผลกระทบต่อเด็กอาจจะมีปริมาณลดลงซึ่งเราไม่อาจสามารถรู้ได้นะคะตอนนี้ก็กำลังดำเนินการ หาข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงให้ได้เร็วที่สุดเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ
เบื้องต้นที่ได้เดินสำรวจด้วยตัวเองพบอะไรบ้างครับจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้านะครับ
จากที่สอบถามแม่ค้าก็จากประเด็นที่ว่าค่าเช่าสูงขึ้นก็เป็นจริงตามที่ ประเด็นข่าวนำเสนอนะคะก็ประเด็นนี้ก็จะได้แก้ปัญหาต่อไปค่ะ
มาตรการของสพมเกี่ยวกับอาหารกลางวันเกี่ยวมีอะไรบ้างครับที่เราต้องดูแลครับกับนักเรียนนะครับ
เรื่องอาหารกลางวันเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญสำหรับนักเรียนนะคะเราให้ความสำคัญ โดยเฉพาะหนึ่งละสถานที่เราไม่ได้เพียงมองที่อาหารกลางวันอย่างเดียวแต่เรามองบริบทว่าถูกสุขลักษณะหรือไม่ในการที่จะจำหน่ายสินค้าให้กับนักเรียนแล้วก็ในการจำหน่ายสินค้านักเรียนนั้นปริมาณอาหารคุณภาพของอาหาร เหมาะสมกับราคาที่เด็กได้รับหรือไม่แล้วก็เด็กได้รับอาหารในปริมาณที่เพียงพอและเหมาะกับจำนวนนักเรียนในสถานศึกษาแห่งนั้นด้วยหรือไม่สำคัญว่าเด็กจะต้องได้รับอาหารครบทั้ง5หมู่นะคะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยก็คือการที่จะให้เด็กออกไปรับประทานอาหารข้างนอกนั้นเรา ไม่ส่งเสริมและเราไม่ให้โรงเรียนดำเนินการในประเด็นนั้นนะคะเพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับนักเรียนด้วยค่ะ